เห็ดเข็มทองสามารถทำได้หลากหลายเมนูและนี่ก็คืออีกเมนูหนึ่งนะคะที่เรานำมาฝากค่ะ เห็ดเข็มทองซอสพริกกระเทียม สวัสดีค่ะภูมิเมืองละปูนค่ะ วันนี้เราจะมาทำเห็ดเข็มทองซอสพริกกระเทียมนะคะ เราจะทำให้เห็ดเข็มทองสุกโดยการนำไปนึ่งนะคะ เราก็จะตัดส่วนท้ายของเขาทิ้งหรือว่าตัดโคนของเขาทิ้งไปก่อนนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ เราจะนึ่งประมาณห้านาทีค่ะ ระหว่างที่รอเห็ดสุกเราก็มาทำซอสกันบ้างนะคะ เทน้ำมันลงไปพอประมาณนะคะ จากนั้นแล้วก็เทียมลงไปเลยค่ะ แล้วก็เจียวให้เหลืองหอมนะคะ พอกระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีสีสวยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็จะเป็นพริกซอยนะคะ เราใช้เป็นพริกขี้หนูแล้วก็พริกจินดาแดงค่ะ คนส่วนผสมจนละลายเข้ากันดีนะคะ เราทำซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูเห็ดกันบ้างค่ะ ครบเวลาประมาณห้านาทีแล้วนะคะ เห็ดก็สุกดีค่ะ เราก็ยกลงแล้วก็นำไปจัดที่จานเลยนะคะ พอเราจัดจานเสร็จแล้วก็นำซอสราดลงไปเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดนะคะ ก็ไม่ใส่พริกลงไปก็ได้ค่ะ ทำแค่ซอสก็พอค่ะ เห็ดเข็มทองพริกกระเทียมเป็นเมนูมังสวิรัติที่ใช้เวลาทำไม่นานเลยนะคะ ถ้าใครชอบที่จะใส่เนื้อสัตว์อาจจะเพิ่มเป็นกุ้งแห้งก็ได้นะคะ ตอนที่เราทำซอสค่ะ ลองทำกันดูนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องภูพิกมลปูนนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละอลำพูนเนอเจ้า